ดีจังเลย
การ์ตูนดูแขนแม่ซะก่อน
แต่แม่โดนแล้ว
มันลุมแขนแม่แล้ว การ์ตูน
อย่ามาหาหนูอย่ามาอยู่ใกล้ๆ
การ์ตูนดูหันมา
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆหนู
เยอะมาก ดูดิตั้งหลายตัวการ์ตูน การ์ตูนดูดิตั้ง5ตัว ไปแล้ว
อยู่ใกล้ๆ หนูไม่ต้องการนก
การ์ตูนไปซื้ออาหารไปลูกไป
จับได้ไหมกระต่าย
จับได้ไปซื้ออาหารมาป้อนมันไปซื้ออาหารกัน เรียกมันนะลูก
ไหนก็ปากมันนะลูก
โอ้ย หูมันอย่างยาวเลยการ์ตูน ของกาฟิวหมดยัง ยังกาฟิวยังหนีบไม่ได้เลย เอามือเลยจับเลยเอามือจับเลย เออ ทีละอันทีละอัน โอ้ยมันลุมการ์ตูนเต็มเลย หมดแล้วไปอย่างอื่นอีกไปป้อนอะไรอีกให้นมหมูไหม
ไหน
เอาไหม ต่อไปเราจะเข้าอุโมงค์ผีเสื้อ แมลงต่างๆ
เขามีพวกนี้ไหมพวกนี้ ใช่ไหม
น่าจะมีอ่ะเข้าไป กาฟิวเข้าไปแล้ว นู่นไง
แม่ทำไมไม่มีแมงมุมอ่ะนี่ไง
มีเต็มเลย
แม่ทำไมไม่มีแมงมุมอ่ะ
ว้า
ที่โรงเรียนหนูมีแค่ตัวเดียวอ่ะแม่งู
ไหน
งู
ไม่ใช่งูปลอม
งูปลอมเหรอ แม่งูอยู่ในนั้นได้ไงวะแม่ แมงมุมไม่มีแน่
เราหาผีเสื้ออยู่
ดูน้องผีดิเฮ้ย โอ๊ย
นี่ไงผีเสื้อบินเต็มเลย
เต็มเลย แม่แมงมุมไม่มีเลยไม่เป็นไรก็ฟิวกลัวไหมล่ะ
ผีเสื้อ การ์ตูนให้นมปลาเถอะ ให้นมปลา เฮ้ยไป
ตัวนี้ ลองมันหล่นลงแล้วโอ้ยเต็มเลย
ฟิวก็ลงใกล้ๆมันนี่ ฟิวปลาไม่เห็นมาหาฟิวเลย
น่ากลัว น่ากลัวไม่อยากให้แล้วอ่ะ
หมดยังยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดเลยลูก
หนูกลัวปลาคาร์ฟ ยังไม่แย่ตูดอะไร อยู่
การ์ตูน
ดีจังเลย
การ์ตูนดูแขนแม่ซะก่อน
แต่แม่ดูแล้ว
มันลุมแขนแม่แล้ว การ์ตูน
อย่ามาหาหนูอย่ามาอยู่ใกล้ๆ
การ์ตูนดูหันมา
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆหนู
เยอะมาก ดูดิตั้งหลายตัวการ์ตูน การ์ตูนดูดิตั้ง5ตัว ไปแล้ว
อยู่ใกล้ๆ หนูไม่ต้องการนกแก้ว
การ์ตูนเบาๆลูก กลัวเหรอ
มันจะออกไปแล้ว แก้วหนูจะออกแล้ว
ดูดิ
จะออก หนูจะออกพาหนูออกไปก่อน
เข้ามาแล้วกลัวทำไมเนี่ย เข้ามาแล้วกลัวทำไมการ์ตูนไม่เกาหัวแม่ด้วยการ์ตูน มันเกาหัวแม่
พาไปก่อน
ออกมาจากกรงนกละ เป็นไง กลัว นก
ดีนะมันไม่กอดหนูอ่ะ
ก็หนูไม่ได้ถืออาหารเนาะ อ๋อมีเต่าด้วย ใครกล้าให้งูจับบ้างอ่ะงูก็มีนะ
ขอ
อุ้ย เย้มาถึงแล้วจ้า จะไปป้อนอาหารไก่แล้วครับ จับแน่นๆนะเขาบอกว่าให้จับแน่นๆ
หนูกลัวไก่
กลัวไก่ นี่ไงก็จะเหมือนพ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันออกมาหาแล้ว
หนูไม่กล้าแล้วหนูไม่กล้า
กลัวอะไรล่ะ
แล้วพี่เยอะเยอะแยะ
โอ้โห มันหิว ไก่มันลงมาหาคนเหรอ
ไก่ลงมา
สำหรับคลิปนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย หน้าตาคนกลัวนกนะ